สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกๆท่านครับ วันนี้ไทยจะพา ไปทำบุญพิธีมอบตาตั้ง พร้อมกับฉลองตาตั้ง รองเจ้าคณะ อำเภอปากท่อนะครับผม พระครูพัฒนวิสิทธิ์ เจ้าคณะตำบลห้วยยางโทน หนองกระทุ่มวัดสุขาวรารามนะครับผม ตำแหน่งดำรงตำแหน่งรองเจ้าคณะ อำเภอปากท่อ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด เดือนกรกฎาคมพศสองห้าหกแปด ที่ผ่านมานี้นะครับผมชมร่วมกันครับ ครับขณะนี้ พระธรรมวชิระสิทธาจารย์เจ้าคณะภาคสิบห้าเจ้าวาดวัดคลองวานก็ได้มอบตาตั้งพร้อมกับพัดยศ ให้กับหลวงพ่อแล้วนะครับผม อนุโมทนาสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิดีใจกับหลวงพ่อนะครับผมที่ได้รับตาตั้งครั้งนี้ อนุโมทนาร่วมกันกับญาติสายบุญสาธุชนข้าราชการชุดขาวก็ได้เข้ามา ให้กำลังใจหลวงพ่อเพื่อได้รับตาตั้งครั้งนี้เป็นบุญเป็นกุศล ร่วมกันนะครับผม ดีใจกับหลวงพ่อนะครับที่ได้รับตาตั้งและพัดยศ ชมร่วมกันครับ ครับพี่พี่เพื่อนเพื่อนท่านผู้ชมทุกท่านครับ วัดสุขาวรารามตั้งอยู่ที่หมู่ที่สองตำบลบ่อกระดานอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีนะครับผม หลวงพ่อมากระซิบบอกเบาๆว่า ขอขอบคุณขอบอกขอบใจญาติโยมสาธุชนทุกท่าน หน่วยงานต่างๆข้าราชการ พ่อค้าประชาชน กำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำท้องถิ่นอบตนายก ขอบคุณอย่างมากมายที่มาให้กำลังใจในการพิธีรับพัดยศและตาตั้งครั้งนี้ หลวงพ่อบอกว่ายินดีต้อนรับและขอบคุณอย่างมากมาย และยังบอกมาอีกว่า ยินดีต้อนรับญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านที่เดินทางผ่านไปมา ได้มาร่วมบุญร่วมกุศลได้มาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัด หลวงพ่อบอกว่ายินดีต้อนรับเสมอเสมอนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นการอ่าน ตาตั้งนะครับของหลวงพ่อและ พระเลขาด้วยครับ ชมร่วมกันนะครับผม ครับบางช่วงบางตอนไทยอาจจะไม่ได้บรรยายไปตามคลิปตามภาพเพราะจะไปขัดแย้งพิธีกรกิตติมศักดิ์ที่คอยบ่งบอกในรายการอยู่แล้วนะครับผม
สิบห้า หนึ่ง ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อาศัยอำนาจตามความในข้อ ยี่สิบ แห่งกฎมหาเถรสมาคม ฉบับที่ ยี่สิบสี่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อย สี่สิบเอ็ด ว่าด้วยการแต่งตั้งถอดถอนพระสังฆาธิการ ออกตามความในพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ฉบับที่สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า และโดยอนุมัติของเจ้าคณะใหญ่ จึงแต่งตั้งให้ พระครูพัฒนวิสิทธิ์ สมชาย ฉายาอัญชลีโย อายุ หกสิบเจ็ด พรรษา สี่สิบเอ็ด วิทยาฐานะนักธรรมเอก มหาบัณฑิต วัดสุขวราราม ตำบลบ่อกระดาน อำเภอปากท่อ จังหวัดราชบุรี ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเจ้าวาดวัดสุขวราราม และเจ้าคณะตำบลห้วยยางโทนหนองกระทุ่ม
ครับพี่พี่เพื่อนเพื่อนท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านครับชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับผมเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆแล้วท่านก็จะได้ชมคลิปนั้นๆก่อนใครๆด้วยนะครับ สำหรับท้ายสุดสุดท้ายนี้พิธีการต้อนรับหรือรับตำแหน่งพัดยศหรือสมณศักดิ์การเลื่อนขั้นเลื่อนยศ ของวัดสุขวรารามครั้งนี้หลวงพ่อก็รับไปเป็นที่เรียบร้อยดีใจกับหลวงพ่อด้วยนะครับผม ครับท้ายสุดสุดท้ายนี้คลิปนี้ก็ไว้ประมาณแค่นี้ก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าว่าจะเป็นคลิปอะไรนั้นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับผมกดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆแล้วท่านก็จะได้ชมคลิปนั้นๆก่อนใครๆด้วยนะครับผมท้ายสุดสุดท้ายนี้ท้ายขอล่ำลาไปแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าว่าจะเป็นคลิปอะไรนั้นอย่าลืมคอมเมนต์มาทักทายนะครับผมล่ำลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้านะครับขอคำว่าสวัสดีโชคดีมีชัยจะเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้ปลอดภัยทั้งไปและกลับโชคดีตลอดปีตลอดไปครับสวัสดีครับไปแล้วครับเจอกันคลิปหน้าครับ